สวัสดีค่ะ วันนี้ขายข้าวเหนียวใหม่นะคะข้าวห้างนะคะ
อ๋อ
รู้จักไหม เป็นข้าวเหนียวที่
นิ่มๆไหมนุ่มนุ่ม
เขาเกี่ยวแล้วเราเอาไปต้ม จะไม่เหมือนข้าวเหนียวทั่วไปนะคะนี่จะไปต้ม
อืม
ต้มเสร็จก็ไปตากตากแล้วสี
เม็ดมันจะ
วิธีการแม้มันจะออกเขียวๆจะคล้ายๆข้าวเม่านะคะ จะออก
ข้าวเหนียวใหม่นะครับ
ใช่
ข้าวเหนียว
ผมดูครับ
ค่ะเป็นข้าวเหนียวใหม่
ใหม่ไหม
สวยมากครับ
ค่ะ เวลาหุงก็จะหอมๆนะคะ แต่ว่าวิธีการหุงเราก็จะซาวน้ำแค่ประมาณ 5 นาทีนะคะค่ะ ก็แบบจะหอมมากเลยค่ะ สนใจก็จะมาติดต่อได้นะคะ
มาบริหารมาบริหารมาเลย
มา ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้คุณลุงอุดหนุนขอบคุณ
เออ
มีเบอร์โทร
คุณลุงที่
อุดหนุนแล้วสองถุง
ติดต่อไหม
น่ารักอุดหนุน
อุดหนุนแล้วเออ
ขายโล60 บาทค่ะ
สั่งสนใจก็สั่งได้นะครับ
ครับถุงละโลถุงละโล
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีเฟซมีอะไรนะมีเบอร์ติดต่อเผื่อมีคนสั่งไหม
ขอบคุณข้าวสากพอดี
อ๋อคือแบบว่ามันจะมีขายแค่เดือนเดียวเองค่ะ ก็เลยแบบ
เฉพาะเดือนนี้นะ
ใช่ใช่แค่เดือนนี้ใช่ค่ะ
เพราะว่าข้าวมันสุกไปแล้ว
เพราะว่าถ้ามันสุกมันแก่มากมันจะทำไม่ได้
อ๋อก็ถ้าอยากได้ก็ติดต่อทางผมก็ได้ครับ
นะคะใช่ ค่ะ
ติดต่อมาใน Facebook เลยดูครับ
เอามาถ่าย ค่ะ
ขายข้าวดีก็มีข้าวมาขายอีกเนาะเอ๊ะแล้วนี่พี่ย่าสั่งละปุ้ย3
สวยนะครับผม
โล
นี่แหละย่างนี่แหละเพิ่งเอามา
โลเท่าไหร่นะปุ้ยนะลืม
โล 60 บาทค่ะ
โล60นะครับดูข้าวดูเม็ดข้าวครับสวยมากครับผม
ค่ะ
ขายนี่นะอันนี้ด้วยบอกปุ้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เขียนซื้อเขียนเสียงมาแต่ละคนบอก
ข้าวสวยมากเลย
เพิ่งยกมาเพิ่งยกมา
อ๋ออ่ะเด็ดย่าเอาก่อน